ใครที่อยากจะเล่นเกม FPS นะครับ บนตัว ROG Ally นะ หรือว่าจะเล่น FPS on the go นะ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าจะเล่นได้ไหมนะ มันจะ work หรือเปล่า จะเครื่องจะเอาไหวไหมนะครับ xdefiant เนี่ยนะ แล้วก็เพราะว่ามันก็พอเล่นไหวทีเดียวนะครับ เพราะว่าเห็น FPS ตรงนี้ไหม ไป 90 เลยนะครับ ปิด voice chat ก่อนเนาะ
Capture zone, even if it gives you the runaround.
เรียบร้อย ปิด voice chat แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยนะ บังคับก็บังคับได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ปกติเนี่ย เราจะใช้ตรงนี้ใช่ป่ะ L2 กับ R2 ในการซูมเนาะ ซึ่งมันไม่ถนัดหรอกพอมาเป็น ROG Ally นะครับ วิธีการก็คือลุงแมวก็เลยปรับด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังปุ่มเสริมด้านหลังนะ อันนี้คือ L2 นะครับ แล้วก็อีกปุ่มด้านขวานะ ที่ลุงแมวใช้ตัวนิ้วกลางนะครับ กดเนี่ยจะเป็น ปุ่มยิงนะครับ คือ R2 เนี่ยเห็นไหมมันก็เล่นได้นะเล่นได้อยู่นะครับ พอไหว แล้วก็ในเชิงกราฟิกเนี่ยน่าสนใจนะ เพราะว่ากราฟิกตัวนี้ลุงแมวไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ คือเป็นกราฟิกที่เปิดมาเขาก็ให้มาแบบนี้เลยนะ ซึ่งเนี่ยดันไปได้ถึง 104 เลยนะครับ แต่ว่าลุงแมวเปิดเมนูAMD FSR ตรงเนี้ยนะ เอ้ย อันนี้เป็น off ด้วยเหรอ RSR เปิด on แล้วกัน ถ้าเปิด on น่าจะลื่นขึ้นอีกหน่อย 81 นะครับ เนี่ย เฟรมมันก็น่าจะลื่นขึ้นอีกนิดนึงนะ นี่ ไปไปไปโมแต่โมเอา ดูซิว่าลุงแมวจะยิงใครได้ไหมนะ เนี่ยนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ลองดิ ลองดิ ถนัดพอใช้ได้นะ ใช้นิ้วกลางกดนะครับ แล้วก็ อันนึงที่ลุงแมวว่าใช้ได้ก็คือตัวนู่น ตัวเสียงนะ เสียงเนี่ยพอมันมาอยู่ที่อะไรใช่ไหมมันก็ ความเจ๋งของมันก็คือว่ามัน เสียงดีใช้ได้นะ รู้ถึงมิติเสียงนะครับ ประมาณหนึ่ง เย้ มาเด้ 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 ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ ตีโอบอะไรเงี้ยพอไหวนะ เล่นเพลินๆเนี่ยพอได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือโดนแน่ โดนแน่ โดนแน่ <laughs> สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือพอมันเป็นจอเล็กเนาะ มันก็มีความสะใจประมาณนึงอะ โดนอยู่ เพราะว่ามันเหวี่ยงยังไงมันก็ไม่ค่อยเวียนหัวจอมันเล็กใช่ไหม แต่ปัญหาก็คือเราจะใช้พวกระเบิดใช้อะไรเงี้ยรู้ไหมว่าอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องเนี่ยนะมันต้องเอื้อมมากดตรงนี้นะครับ แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยถือว่าโอเคนะเดี๋ยวลอง เล่นให้ดูนะฮะ โอ้โห โอ้โห เนี่ยเห็นปะ ยิงได้ด้วยนะ สถิติก็ไม่แย่ครับ ยิง 6 ตาย 10 เนอะถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็เกมนี้มันเป็น cross progression นะ คือสมมติซื้อบน Play 5 หรือเยอะซื้อบน ตัว PC แบบที่แรงๆไว้นะ ก็ นี่โดดได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ด้วยแหละขว้างระเบิดไปด้วย ไป defend ด้วยไป capture ด้วย capture capture เนี่ยเล่นบนที่นอนเพลินๆอย่างเงี้ยได้อยู่นะนี่เห็นไหม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็ ถือว่าให้ความบันเทิงได้ประมาณหนึ่ง อย่างเช่นว่าอยากจะเล่นแล้วแบบโดนคุณภรรยาเอาทีวีไปอะไรเงี้ยนะฮะก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ ลุงแมวว่ามันน่าทึ่งตรง frame rate นี่แหละ
Bad guys on the
มันทำให้แบบว่าดูนิ่งประมาณนึงเลยนะ คือไม่ได้แบบ ดูคุณภาพต่ำนะครับ อาจจะไม่ได้สวยสุดๆโดนแล้วโดน ก็ นี่ประมาณนี้แล้วก็แน่นอนถ้าเกิดใช้ voice chat อ่ะก็ใช้ได้นะ ก็สามารถเอาไมโครโฟนเนี่ยใส่ได้นะครับใช้ voice chat เนี่ยทำได้2อย่างเนาะจะเอา จากเครื่องเลยก็ได้นะในความเป็นจริงมันมีนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือใช้พวกหูฟังก็ได้เหมือนกันเนาะเอาหูฟังเสียบเช่นหูฟังไร้สายที่ ลุงแมวรีวิวไปเมื่อเช้านะก็หูฟังไร้สายเสียบที่ USB C อย่างเงี้ยก็ได้เลยแต่มันก็จะมีประเด็นนิดนึงว่าเพราะว่าไอ้ตัวเยอะ ตัวพอร์ตโอ้จะ reload ทำไม อ๋ออะไรอีกอันนึงต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้ลุงแมวใช้ตัวLMG เนาะมันไม่ต้อง reload บ่อยนะมันก็เลยทำให้แบบ เนี่ยเห็นไหมมันทำให้แบบว่าไม่ต้อง กดตรงตัว X นี่เยอะเดี๋ยวลุงแมวลองเปลี่ยนเป็น sniper นะซึ่งเกมนี้ sniper ก็สนุกนะครับ
New loadout smell.
ลองดู โอ้โหมันซูมมาใกล้มาก ลองดูว่าจะรอดไหมนะใช้ sniper ลองดูกัน challenge
Capture zone on the move.
sniper เนี่ยต้องหาก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นไงเล่านายโดนด้วยฮะเฮ้ยใช้ sniper ก็ได้ไม่ยากไม่ยาก โอ้โหอันนี้โดนด้วย2แล้ว sniper 2แล้ว สะใจก็ โดนแล้ว <laughs> เฮ้ย sniper ก็ได้ sniper ก็ได้ขอเคาะเลยว่า อีกอันหนึ่งเรื่องแบตเตอรี่แน่นอนนะก็เมื่อกี้ลุงแมวลองถอดปลั๊กนะครับแบบไม่ชาร์จนะ ใช้ได้ประมาณซึ่งมันจะกลายเป็น25 วัตต์เนาะ frame rate จะตกลงนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นลงไป60นะอยู่ในระดับเรียกว่าสูงอยู่โอ้ โมเดโม
Capture zone contested.
ก็ แต่แน่นอนนะเล่นเกม แบบนี้มันก็ต้องต่อตัว แบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเตรียมไว้แล้วกัน
Taking the zone.
เอาเผลอกดตรงนี้อ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะใครสนใจนะครับอยากจะลองเล่นนะทั้งตัว ROG Ally นะหรือว่า <laughs> เกมxdefiant นะก็ลองไปโหลดกันมาเล่นได้สนุกเพลิดเพลินนะครับแล้วก็ ถ้าจะเรียกได้ว่าเกมนี้อาจจะเรียกได้ว่าไม่กินสเปคก็ได้สะใจสะใจฟรีโมเลโมไม่กินสเปคนะครับ ลองไปเล่นกันได้เพลินทีเดียวนะ แล้วก็รับ cross progression ใช่ไหมเพราะฉะนั้นซื้อ Battle Pass ทีเดียวนะ คุ้มๆนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ไหนอยู่ไหน เรามาดูคนสุดท้าย คนสุดท้าย ที่เราจะสนายโดน snipe ไปเรียบร้อย โอเค เจอกันใหม่ถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ